คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาแล้วคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า Viking Unleashed เหมือนเดิมวันนี้พี่เหมียวงบมาที่ ห้าพัน แต่วันนี้ขอเปลี่ยนสไตล์การเล่นหน่อยละกันคุณผู้ชมในคลิปนี้นะ อืมเปิด bet หนักๆหน่อยละกัน ห้าสิบ กับฟีเจอร์ ต่ำสุดฉันเลือกนายไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฟีเจอร์นี้ คาดหวังไว้ที่ เจ็ดคูณสาม น่าจะโอเคสุดแล้วเอาจริง เพราะว่าค่อนข้างหมุนยากนะคุณผู้ชม ขอเหอะไม้แรก <laughs> ไม้แรกผ่านไปเรามีโอกาสในการเล่น bet นี้สี่รอบคุณผู้ชม จะรอดหรือร่วง เอาจริงมันก็ต้องติดสักไม้ไหม อืมมันต้องติดสักไม้อ่ะคุณผู้ชม มันคงไม่แดงสี่รอบติดหรอกมั้ง เพราะว่าเราตั้งเป้าแค่เจ็ดคูณสามเองอ่ะ ไม่น่ายากไม่น่าเย็นคูณสองมาคูณสามไม่น่ายากหรือเปล่าเรียบร้อยไป เจ็ดคูณสามกับเบ็ดห้าสิบ ไม้แรกคุณผู้ชม เป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะกราบขอบคุณมากเลยแล้วช่วงนี้คือพายุเข้าคุณผู้ชม พี่เหมียวแม่งแบบ รู้สึกป่วยๆเลยอ่ะ อืม เจ็บคออากาศแม่งก็หนาวๆชื้นๆนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยฮะ <coughs> เจ็บคอจัดเอาจริง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะช่วงนี้ วินรวมตอนนี้อยู่ที่หกร้อยแปดสิบสองน่าจะเกลือตามระเบียบแหละ ค่อนข้างที่จะใช้ดวงเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมในฟีเจอร์แบบต่ำสุดอะค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าไอตัว spin นี่มันค่อนข้างน้อยจริงๆนะ เจ็ดหมุนเองอะ มา ถือว่าเป็นการ test ด้วยแหละเพราะว่าพี่เหมียวยังไม่ได้ออกจากพวก comfort zone เลยนะ ส่วนใหญ่ พี่เหมียวจะเล่น safe มากไง หมายความว่าซื้อซื้อแบบ safe safe นะ ไม่ซื้อโหดขนาดนี้ โดนรัวๆ ไม้นี้ต้องได้เล่นอ่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บมะ <coughs> เจ็บคอจัดอ่ะ เจ็ดคูณสามเหมือนเดิมไป มา ถ้าเราไม่แตกไม้นี้ อาชีพหายอีกแล้ว โอ้โห คือมันค้างอ่ะ ค้างบ่อยด้วย อ่ะ ต่อฮะ เราเหลือหกร้อยแปดสิบสองในกระเป๋าตอนนี้คุณผู้ชม ถ้าไม้นี้ ไม่แตก คงต้อง หมุนสดอย่างเดียวนะจริง ไม่งั้นก็ต้องขึ้นมาสัก พอให้มันได้ซื้อ พอให้มันได้ซื้ออีกรอบอะนะ ยังคาดหวังอะไรไม่ได้อะตอนนี้ ต้องรอดู โอ้แล้วมันเหลือสองหมุนเองอะ ดาวช่องแรกเจช่องสามยัง อืม ไม่ได้ร้อยห้าสิบ เริ่มจ่อยแล้วว่ะ เวลาเกลือมันเกลือหนักนะ เอาจริง ไวกิ้งเนี่ย บอกเลยว่าตัวดีเลย ถ้ามันได้เฉิดฉายมันก็โหดอยู่แหละ เราได้ซื้ออยู่นะ ไม้หนึ่งแต่ว่า เหลืออยู่พันสามอะ เบ็ดสามสิบ อืม มันเริ่มลังเลแล้วไง ถ้าเราซื้ออันนี้มันน่าจะหมุนง่ายกว่าปะ เบ็ดสิบบาท มันดูมีทรงกว่า เอาจริง นั่นไง อืม ตามสภาพฮะ จริงๆ ไอ้ช่องแดงเนี่ยมันน้อยมากเลยนะ แต่กูก็โดน โอ้โห เป็นโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะ หมุนไปจนกว่าจะหมดแล้วกัน ตอนนี้คือภาวนาอย่างเดียวฮะ แล้วมีคอนสวยต้องเป็นคิวเท่านั้นน่ะ โอ้ เป็นสิบ น่าจะ น่าจะไม่รอดคุณผู้ชม เหลือสองร้อยอ่ะ ยังไงก็ต้องมี ช็อตค้อนสวยๆนะข้างนอก หรือไม่ก็ เป็นฟรีเกมไปเลยอ่ะ แต่กับทุนที่เหลืออยู่ตรงนี้ ไม่น่าไหวเอาจริง โอ้แล้วเงียบนะ เงียบจัด เงียบจริง โอ้โห วันส้ม ไม่น่ารอดหรือเปล่า เป็น เอ เค สิบสอง เฮ้ย เริ่มจ่อยนะว่ะ <coughs> แต่เอาจริงนะ เบ็ดห้าสิบซื้อสี่ สี่รอบ มันต้องมีสักรอบที่แตก แต่ไม่เลยคุณผู้ชม วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเรา เงียบจัด เวลามันดาวมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ไวกิ้ง แต่เอาจริงมันก็มีทรงกว่าไปเล่น พี จี อ่ะ เอาจริงนะ พูดตามตรงเลย เหลือร้อยห้าสิบ กูว่าต้องพอแล้วแหละ เอาจริง กูไม่มีอะไรเลยเลย กูเป็นคอนแล้วไปโผล่ตรงนั้นไง โอ้ ปาฏิหาริย์ไม่น่ามีจริงหรอกเอาจริง ผมเป็นสาวถ้ำกับไวกิ้ง หมดละ สปินสุดท้ายอะ ไม่น่าได้เหลือไว้ร้อยเดียวพอ ร้อยห้าสิบ สี่ไม้ เอาจริงแม่ง เราไปเล่นไม้สิบบาทดีกว่านะ แล้วไปซื้อตัวสิบสองหมุนน่ะ โอเคกว่าเยอะ อ๋อ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายฮะ